กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ และในสุดผมก็ถึงวันที่ทุกคนรอคอยและผมกับวันเดท battle pass ซีซั่นใหม่เข้าสู่ซีซั่นที่ แปด เอาล่ะเราก็มาดูในส่วนของ battle pass ดีกว่าผมว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีรางวัลอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันเลย โดยชื่อทีมอย่างเป็นทางการของซีซั่นนี้ผมก็มีชื่อทีมว่า errer สี่ศูนย์สี่ อ่าเรียกได้ว่าซีซั่นนี้ผมคงไม่ต้องพูดเยอะใครที่ดูตัวอย่าง trailer ที่วิ่ง spoil ไปก่อนหน้านี้แล้วผมก็จะรู้ว่ามันเป็นซีซั่นที่ดูแปลกอ่าแหวกแนวผมเพราะตัวละครนี่มาหลายทรงมาก ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันนะผมว่าจะมองว่าชอบตัวละครหรือเปล่าแต่ว่าใน Lucky Draw เนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้เลยนะอ่าในส่วนของรางวัลต่างๆที่พี่ลิงทำการ spoil ไปก่อนหน้านี้นะ อ่าโดยสำหรับราคาของ battle pass ยังคงเหมือนเดิมครับผมก็คือมีแบบปกติ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี เป็นการปลดล็อกขั้นพื้นฐานนะผม แล้วก็แบบ เก้าร้อยหกสิบ จะเป็นแบบพรีเมียมได้เลเวลเพิ่มมาอีก สิบสอง เลเวล แล้วก็ของรางวัลพิเศษอีก ห้า ชิ้น ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวลายเคียวซิเคิลลายใหม่อ่าลายโดดร่มในโหมด วี อาร์ เป็นลายนินจา ตัวกรอบรูปโปรไฟล์ผมที่เป็น limited ที่แจกให้เฉพาะในซีซั่นนี้เท่านั้นผมก็เป็นสไตล์นินจานินจา แล้วก็ calling card อีเวนต์พิเศษสไตล์ cyberpunk pixel อ่าโดยการซื้อก็อยู่ที่เพื่อนๆนะผมสะดวกแบบไหน ถ้าเกิดว่างบน้อยก็เป็น สี่ร้อยสี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบเพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วก็อยากได้ของรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตัว เก้าร้อยหกสิบ นั่นเอง ซึ่งพี่ลิงก็กด เก้าร้อยหกสิบ นะ เพราะว่าได้เลเวลฟรีมาอีก สิบสอง เลเวลด้วยกัน อ่าในการปลดล็อกที่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบสามครับผมก็จะมีในส่วนของตัว skin ปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้แถมมาด้วยกับปืนเฟเนสครับผมนี่เป็นลาย ดำทองแบบสวยๆผมเป็นลายน่าจะเป็นลายไม้นะอ่าใช้ได้เลยผม ถัดมาผมกับอีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนค่อนข้างที่จะ พูดคุยกันเยอะนะในซีซั่นนี้ผม ว่ามาเป็นเอิ่ม <laughs> มีปีกแมลงปอให้ด้วยครับผม <laughs> ชัดเลย นี่หลุดมาจากขบวนการเซนไตแน่นอนนะผมทรงนี้นะ อ่ะถัดมาก็พวก item แล้วก็ของซื้ออื่น calling card อ่า legendary ผมข้างหลังนี่ก็เป็นตัวละครใหม่อ่าแล้วก็พวกอวตารโปรไฟล์เหมือนเดิม skin ปืนใหม่อีกหนึ่งกระบอกผมกับอีกหนึ่งปืนที่เรียกได้ว่าโหดขิงเทพโฟมากอ่าแต่ว่าต้องใช้งานให้เป็นด้วยผมก็ปืน เอส เค เอส ตัวละครโดมิโนอีกตัวนึงครับผมที่ดูเป็นตัวละครที่ดูธรรมดาที่สุดในซีซั่นนี้แหละ และที่เหลือก็เป็นของแบบพรีเมียม นี่แล้วก็ดูตัวละครตัวใหม่ผมยอดมนุษย์แมลงปอ <laughs> เอิม มันก็ มันมันคือมันเท่มันก็เท่อยู่แล้วนะแต่ว่าอืมมันจะหลุดคอนเซปต์ไปไหม <laughs> อ่าถือว่าทีมของซีซั่นนี้ก็อยู่ในทีมที่ look แฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยแล้วกันนะก็คิดซะอย่างนี้แล้วกันนะเฮ้ยแต่ว่าอย่าประมาทนะตัวมันเท่อยู่นะเออใครชอบสายคาเมนไรเดอร์นี่ใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ อ่าในส่วนของรุ่นอื่นใน Battle Pass ผมก็จะมีตัว charm อันใหม่ เหมือนเดิมก็ผม ซี พี ผมถ้าเกิดว่าใครที่เก็บครบก็ได้ ซี พี หมุนวนกลับไว้เปิดซีซั่นหน้าได้ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี นั่นเอง มี emote ท่าใหม่ผมตอนที่เลเวลสิบเก้า นี่เป็นเหมือนกับตัวแผนผังเมืองนะ เลเวลยี่สิบครับผมเป็นหนึ่งใน skin ปืนใหม่ผมในซีซั่นนี้กับตัวโฮเกอร์สองหกอ่าใครที่อยากดูตัวเต็ม skin ก็ไปดูในคลิปเก่าพี่ลิงได้อีกเช่นกัน เลเวลยี่สิบเอ็ดหนึ่งในปืนใหม่สุดโกงครับผมสาย shotgun ที่พี่ลิงไปลองแล้วคือแบบว่า what the fuck <laughs> นี่มัน shotgun หรือ sniper ถามจริงอ่ากับปืนลูกซองอากาศผมถ้าเกิดว่าใครอยากดู gameplay ปืนลูกซองอากาศก็รอได้เลยคลิปถัดไปเดี๋ยวพี่ลิงก็จะทำรีวิวทุกคนได้ดูกันนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งลูกซองที่แบบน่าเล่นเลยทำให้ปืนลูกซองนี่ <laughs> น่าจะเกิดใน patch นี้แน่นอนนะเพราะว่ามันโหดล่าเรื่องเลย เลเวลยี่สิบเก้าตัวละครมาอีกหนึ่งตัวละครนะผมกับตัวละครที่เอ่มผมแอฟโฟ <laughs> มาในแทวทีม look แบบวัตเซียวหลินยี่โอ้โห ก็ ก็อย่างที่บอกไปว่าผมว่าทีมซีซั่นนี้เนี่ยมันก็จะแบบแฟนตาซีแฟนตาซีสไตล์นิดนึงนะถ้าใครชอบก็ชอบใครที่ไม่ชอบก็ว่ามันจะดูแปลกๆนิดนึง แล้วก็ที่เหลือไล่เลเวลเรื่อยๆผมยาวมาเลยที่เลเวลสี่สิบกับ skin ปืน แอล เค ยี่สิบสี่ผมอ่าลายแบบปืนหินสลัก ไล่ต่อมาผมอันนี้ก็จะยาวๆมาที่เลเวลสี่สิบแปดเป็นกระเป๋าพิเศษประจำซีซั่นนี้ แล้วก็อีกทีนึงเลยผมที่เลเวลประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เลยกับ skin ปืนอากัสอ่าเป็นระดับ epic ครับผม ก็เป็นปืนไม้นะเป็นลายแบบสไตล์เขียวๆหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมกับตัวละครพิเศษอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นสไตล์เหมือนกับนักรบพระ ในส่วนของตัว Ground Force อ่าก็จะมีของรางวัลเพิ่มขึ้นมาอีกสามชิ้นครับผมชิ้นแรกอ่าเป็นตัวละครเพิ่มขึ้นมาครับผมเป็นตัวไซบอร์กสไตล์ cyberpunk ที่เป็นแบบสาย dark dark หน่อย อีกอันหนึ่งครับผมเป็น skin ปืนราปา แต่ก็อย่างสุดท้ายผมเป็นรายกระเป๋า ก็สำหรับคนที่เปิดแบบแบบพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม ถ้าเกิดว่าใครปลดล็อก battle pass ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนลดให้อีก สี่ร้อยสี่สิบ ที่เป็นลดราคาให้แบบพิเศษนะ ก็เหมือนเดิมใครที่มี ซี พี เหลือๆอยากได้ของรางวัลเพียมผม อย่างเช่นพวกอ่าเปิดกล่อง สิบคูณสาม ครั้งต่อเดือนนะ เพราะว่าในดอนี้ก็มีเคปบ็อกที่น่าเปิดหลายกล่องอยู่ด้วยเหมือนกันนะผม ในส่วนของซีซั่นที่กลับมาผมก็เป็นซีซั่น Heist อ่าในซีซั่นนี้นะหลักที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกเราตัวละครนะผมที่เป็นตัวละครตัวร้ายต่างๆ ให้กลับมารุ่นเล่นได้เป็นเจ้าของกันได้อีกครั้งหนึ่ง อ่าอัปเดตต่อมากับเนื้อหาเพิ่มเติมของโหมด comic ครับผมอ่าหนังสือก็ออกมาแล้วผมโอ้โหเลยว่า ไฟกันสุดๆ <laughs> ใครสนใจก็เหมือนเดิมเข้ามาอ่านต่อเนื่องในเรื่องหลักได้นะ แล้วก็สำหรับการอัปเดตอื่นๆนะผมที่มีตอนนี้ในซีซั่นที่สามารถเริ่มทำได้แล้วอ่าอย่างแรกเลยกับภารกิจ login รายวัน ถ้า login ครบ ยี่สิบสี่ วันผมก็รับไปเลยกับตัวละครกัปตันปาร์ค นี่เป็นปาร์คที่แบบมาแนว look แบบชุดไซไฟอนาคตอนาคตนิดนึงผมอ่าก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่ยังไม่มีผมก็น่าเก็บเลย ในส่วนของภารกิจหลักตอนนี้ภารกิจแรกก็มาแล้วผมปลดล็อก skin epic ของปืน เอ เอส เอ็ม สิบ อ่าใครว่างๆก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะ แล้วก็ภารกิจเซิร์ฟอื่นนะผมอย่างเช่นภารกิจจองล่วงหน้าซีซั่นนะผมก็อย่าลืมกดรับไอเทมกันด้วยอ่าเป็นพวกตัวฟรีแล้วก็เคปสุ่มแบบฟรีๆมีในส่วนของภารกิจ login สะสมเพื่อรับของรางวัลกันด้วยผมอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เล่นอยู่ก็อย่าลืมผมเก็บ login แล้วก็รับทำไอเทมต่างๆ เพื่อรับของรางวัลต่างๆในอีเวนท์ที่น่าสนใจก็จะมีพวก ตัวละครนะผมอ่าตัวปลาอีกแล้วผมคราวนี้มาเป็นชุดที่แบบอันนี้สวยนะบอกเลย เป็นชุดข้างหลังเป็นลายมังกรนะผมแบบเท่ๆเป็นขาวๆ แล้วก็โทนแบบฟ้าๆฟ้าๆหน่อยๆ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ skin ชุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน Goliath skin ระดับ Epic ครับผมอ่าเป็นลายเครื่องครามแบบสวยๆอีกเหมือนกัน ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าชอบอันไหนก็แลกได้ตามความเหมาะสมนะ แล้วก็อัปเดตเล็กน้อยที่สู่ร้านค้าแลกเหรียญ อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนไอเทมของรางวัลเป็นแบบเซตใหม่ ก็จะมีตัวละครหลักครับผมเป็นตัวอ่าตัวละครมาคารอฟที่เป็น skin น่าจะ original นะสำหรับตัวนี้ผม ใครที่ยังไม่มีก็น่าเก็บ มี skin อาร์ ยู เอส กระดาษครับผมที่ตอนนั้นราคาแพงมากอ่ามาลงในส่วนของตัวเซตนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ เอ เค ไม้ กับปืนชิคอมปีศาจครับผมอ่าหลักๆก็จะมีตามนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดต battle pass ซีซั่นใหม่ล่าสุดกับซีซั่นที่ แปด ในทีม errer สี่ศูนย์สี่ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมเข้าบอกคอมเมนต์แล้วพูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ